แชร์เมนูนี้เก็บไว้ เพราะข้าวอบหอยนางรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครทำไอ้น้ำซุปมันมีกลิ่นหอยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลากินไปมันก็เหมือนมีหอยอบอยู่ในนั้น
อื้อหื
คลุกไปเลย
อ มุละหอม
โคตรเป็นเม็ดเป็นตัวมากเลย ข้าวอบหอยนางรมทำยังไงให้ข้าวเป็นเม็ดสวยไม่แฉะน่ารับประทาน หลายๆคนดูแล้วเอาไปเป็นไอเดียสำหรับทำข้าวอบชนิดอื่นได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นลองดูกันอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ใช้หม้อสแตนเลสเพื่อต้มน้ำซุปก่อนนะตัวนี้ เปิดไฟเลยครับ ก็อันนี้น้ำประมาณสักไอ้แกลลอนนั้นประมาณ 1.5 ลิตร น้ำประมาณ 1.5 ลิตร ใส่กุ้งแห้งลงไป พอประมาณไม่ต้องเยอะ ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นใช้ปลาแห้งครับ เราเป็นคนไทยเราใช้กุ้งแห้ง จะไม่ต้องเยอะทำไมก็ล้างมาแล้วก็ต้องใช้หมดใส่หมดเลย แล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย ซอสเทอริยากิง่ายๆ ได้ข้าวอบสไตล์ญี่ปุ่นเลย ข้าวอบหอยนางรมสไตล์ญี่ปุ่นก็กะๆลงไปหน่อย ประมาณหม้ออย่างนี้ก็ประมาณสัก 2-3 ช้อนนะพี่มันเข้มข้นอยู่แล้วไง
อืม
ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราชิมดู ถ้าพี่รู้สึกว่ามันหวานไป พี่ก็เติมพวกโชยุได้เลย แต่ถ้าพี่รู้สึกว่ามันพอดีแล้ว
อื ม
พี่ก็ไม่ต้องเติมอะไร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นน้ำซุปอะยังไงมันก็ต้องมีผงปรุงรส
ค่ะ
ผงปรุงรสคือผงทำน้ำซุป ซึ่งสไตล์ญี่ปุ่นเขาใช้กันเหรอพี่ญี่ปุ่นเนี่ยตัวผงปรุงรสเลย
อืม
จุดกำเนิดผงปรุงรสเนี่ยมันมาจากญี่ปุ่นเลย
ค่ะ
อายิโนะโมโตะอะคือมันญี่ปุ่นเลย
อืม
นั้นเจ้าแห่งผงปรุงรสเลยแล้วอันนี้เราใช้ผงปรุงรสเชฟบุ๊คเพราะไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด
ค่ะ
ก็ใส่ลงไป1ช้อน
นี่
ได้แล้วน้ำซุปเจ๋งไหม
ง่ายมาก
คือพอมันหุงข้าวด้วยน้ำซุปอ่ะมันจะอร่อยไง
อืม
คือตอนนี้มันเป็นน้ำซุปกลิ่นกุ้งแห้ง
ค่ะ
จะทำยังไงให้มันเป็นน้ำซุปกลิ่นหอยเดี๋ยวมาดูกัน
อ่า
อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญ
ค่ะ
แชร์เมนูนี้เก็บไว้เพราะข้าวอบหอยนางรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครทำเพราะว่ามันเป็นคนญี่ปุ่นทำ
อืม
แต่คนไทยลืมไปว่าหอยนางรมบ้านเราเยอะกว่าญี่ปุ่นอีก
ค่ะ
หอยนางรมญี่ปุ่นมีเป็นฤดู หอยบ้านเรามีทั้งปีทำไมไม่มีใครทำแบบนี้มากินมาขาย
อืม
แล้วเป็นอาหารที่แบบเหมือนบำรุงร่างกายด้วยไงมีประโยชน์ด้วยไง ขิงพี่อันนี้ล้างสะอาดแล้วใช้ทั้งเปลือกได้เลยเราเอากลิ่นเราไม่ได้กิน
ค่ะ
ผมก็ฝานบางๆไป 3-4 แว่นพอละ แบบนี้อ่ะ อันนี้ผมหั่นเห็ดนะครับจะใส่ลงไปด้วยก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นญี่ปุ่นจริงๆเขาไม่ใส่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะทำข้าวอบเห็ดเขาก็มีเมนูข้าวอบเห็ดอีก
ค่ะ
คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจคำว่าข้าวอบแบบสไตล์ญี่ปุ่นหรือแบบข้าวอบแบบแท้ๆก่อนนะ คำว่าข้าวอบเนี่ยทำไมเราถึงต้องเอาของไปอบมายรู้เหตุผลไหมทำไมเราไม่เอาข้าวมาผัด
เพื่อให้มันหอมไหมคะ
ถูกต้องแต่ข้าวอบเมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันก็แค่เหมือนใส่หม้อดินมาแล้วก็เรียกว่าเป็นข้าวอบ
แค่นั้น
ซึ่งมันไม่ได้แบบโฟกัสที่กลิ่น
อืม
ฉะนั้นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยข้าวอบหอยนางรมก็ต้องมีกลิ่นหอยนางรมมีรสหอยนางรมข้าวอบเห็ดก็ต้องมีกลิ่นเห็ดมีรสเห็ด
ค่ะ
ใช่วันนี้ผมก็เลยจะมาทำให้ดูว่าเขาทำกันยังไงนะ ตอนนี้เดือดแล้วหอมไหมไมค์ลองดมสิ
หอมมาก
หอมมากนะกลิ่นกุ้งแห้งกับกลิ่น
ใช่ ชอบมัน
ซอสอะ
อืมกินซอส
กลิ่นซอสเทอริยากิกับกุ้งแห้งอ่ะจะหอมมากขอเติมผงปรุงรสต้องให้มันเข้มข้นพี่เพราะว่ามันต้องเอาเข้าข้าว
จานนิดๆอืม
ข้าวมันต้องมีรสเพราะฉะนั้นต้องเติมผงปรุงรสอีกช้อนหนึ่งให้เข้มข้นแต่ว่าเทอริยากิไม่ต้องแล้วหอมแล้ว
อ่า เนี่ย ค่ะ อืมหอม
ทีนี้เดือดเดือดปุ๊บพี่ใส่หอยลงไปเลย แบบนี้
อืม
ทำน้ำซุป ต้องรอให้เดือดก่อนนะใส่หอยลงไป ครับปิดฝาเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วปิดเลยไม่เอานานเดี๋ยวหอยหดแต่ต้องให้เดือดเพราะว่าถ้าไม่เดือดเดี๋ยวบูดเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวคาวให้เดือดเพราะฉะนั้นเอาน้ำเดือดเดือดใส่หอยลงไปแล้วรีบปิดฝาทำน้ำซุปที่ได้จากหอย
ค่ะ อืม
ต้มจนน้ำเดือดอ่ะลองดูในหม้อเห็นน้ำเริ่มเดือด
นี่กำลังผุด
แล้วเราปิดฝาไปเลยให้มันเดือดเร็วๆยิ่งเดือดเร็วเท่าไหร่หอยยิ่งหดน้อยเดือดช้าเท่าไหร่หอยยิ่งหดมากฉะนั้นถ้าใช้หม้อที่มันเดือดเร็วๆเดือดดีๆมันก็จะทำให้หอยหดน้อย
อืม อันนี้เดือดแล้ว
เดือดแล้วปิดไฟเลยครับ แค่นี้เลย
โอ้
ทีนี้ต้องกรองออก โอเค ฝั่งหนึ่งร้อนฝั่งหนึ่งไม่ร้อนเพราะว่าฝั่งหนึ่งโดนไฟฝั่งหนึ่งไม่โดนกรองออกครับ
อืม
เห็นหอยเป็นตัวๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เอาละกุ้งแห้งกรองได้เลยไม่เป็นไรเนี่ยพี่ดูดิหอยเต่งๆนะ
พิมพ์ไว้เลยเออนี่
มันก็หดนะแต่มันไม่หดมากมันก็จะประมาณนี้แต่ถ้าพี่ไม่ลวกไม่ได้ครับไม่งั้นเอาไปนึ่งเอาไปอบข้าวแฉะ
ค่ะ อืม
ข้าวจะแฉะหมดเลย หลายๆคนก็จะไปโฟกัสข้าวอบ ก็จะไปโฟกัสแต่ตัวข้าวตัวเครื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมคนไทยเวลากินข้าวอบอร่อยอุ้ยร้านนี้ให้เครื่องเยอะ แต่จริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าทำข้าวอบแบบญี่ปุ่นให้อร่อยตัวน้ำที่จะมาหุงข้าว ตัวนี้สำคัญที่สุดเพราะเวลาเรากินข้าวอบอ่ะ เครื่องจะมีกี่ชิ้นก็ไม่สำคัญแต่ถ้าข้าวอร่อยข้าวเปล่าๆก็กินได้
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้น้ำซุปแล้วครับ
อ่า น้ำหุงข้าว
น้ำหุงข้าวเอาน้ำซุปตัวนี้แหละมาหุงข้าวพออบออกมาพอเวลากินเสร็จอ่ะมันจะทำให้พี่รู้สึกเหมือนข้าวทุกเม็ดอ่ะมันมีหอยนางรม
เออ อืม
คือข้าวทุกเม็ดมันเป็นหอยนางรมนั่นคือเทคนิคการอบข้าวแบบญี่ปุ่น
เออใช่ โหอร่อย
เหมือนถ้าทำข้าวอบเห็ดเนี่ยมันต้องกินข้าวแล้วเหมือนในข้าวเนี่ยมันมีกลิ่นของเห็ดแทรกอยู่
มีเห็ด อ่า
นั่นคือจุดสำคัญในการทำข้าวอบเปิดกระทะครับผมตั้งหม้อนิดนึง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อยไม่ต้องเยอะทำให้ข้าวมันเงาให้ข้าวมันไม่ติดนะเราก็ใส่น้ำมันลงไปหน่อยประมาณนี้ประมาณสัก2ช้อนก็ได้นะวันนี้เราทำถ้วยหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ใส่ขิงลงไปครับขิงช่วยให้มันหอม เอาขิงลงไปผัดก่อนเหมือนเวลาคนไทยทำกุ้งอบวุ้นเส้น นะครับผัดขิงให้หอมนิดนึงก่อนนะแบบนี้ ข้าวเราไม่มีข้าวญี่ปุ่นเราใช้ข้าวหอมมะลิได้นะครับข้าวหอมมะลิไทยค่อนข้างนุ่มแต่ว่าเอาข้าวเก่าข้าวเก่าคือข้าวกลางปีถ้าข้าวใหม่ทำข้าวอบไม่ได้นะแฉะ
ค่ะ อืม
ข้าวต้องเป็นข้าวเก่านะครับเพื่อจะทำข้าวอบหลังจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปครับ
อืม
แบบนี้ แล้วก็ผัดนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ
อืมกินขิง
ผัดแค่พอให้มันหอมๆพี่ดูมันไม่ติดเลยนะ
อืม
ให้ขิงมันหอมมันในข้าวมันหอมผัดนิดเดียวถ้าพี่ผัดนานมากอ่ะข้าวเป็นไตพอหุงแล้วก็จะออกมาเป็นไตไม่ได้
อ๋อ
ต้องผัดแค่พอหอมแบบนี้แล้วเอาน้ำซุปเติม กะน้ำซุปให้มันท่วมข้าวไปเลย น่ากินไหม
น่ากิน
ประมาณนี้อันนี้ก็กะเหมือนเวลาเราหุงข้าวอ่ะก็สูงขึ้นมาประมาณสักสูงขึ้นมาจากข้าวประมาณสักหนึ่งข้อใช่ไหมหนึ่งข้อประมาณเซนหรือเซนครึ่ง
อืม ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะน้ำซุปที่เหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าข้าวมันแฉะไปแข็งไปแห้งไปอะไรเราเติมได้อย่าเพิ่งไปทิ้ง
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วพี่ไม่ต้องเอาพวกนี้ใส่เพราะเดี๋ยวมันหด เพราะเราเอากลิ่นใส่ลงไปในน้ำแล้วนี่คือเทคนิคเลย
อ๋อ อ๋อ
หลายๆคนบอกพอเอาหอยไปอบแล้วมันไม่เหลือใช่ไงหอยไปอบหอยแมงภู่อบ10
มันก็เลยจะไม่เละ
นาทีไอหอยนางรมอบ10 นาทีมันจะเหลือไหมล่ะตัวมันเหลือเท่านี้ฉะนั้นวิธีคือทำแบบนี้
อ่า
แล้วเสร็จแล้วพอจะเสร็จแล้วเอานี้ไปราด
อ๋อ
แต่ในน้ำซุปมันมีกลิ่นหอยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลากินไปมันก็เหมือนมีหอยอบอยู่ในนั้น นี่มันคือเทคนิคพี่นะตอนแรกนะครับเวลาทำข้าวอบหม้อนี้จะทำให้พี่ทำได้เร็วมากมาถึงเนี่ยพี่ใช้ไฟแรงไปก่อนเลย
อืม
พี่ใส่ไฟแรงไปเลยครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นหม้อสูญญากาศมันไม่ใช่หม้อแรงดันใส่ไฟแรงไปแล้วอยากจะเปิดดูตอนไหนเปิดได้เลยมันไม่เหมือนหม้อแรงดันถ้าหม้อแรงดันมันจะเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะใช้กับบ้านคนได้ง่ายพี่ดูดิแป๊บเดียวงวดแล้วเห็นไหม
อืม นี่
เนี่ยมันจะทำให้เราเร่ง speed ได้เร็วมากเลย แป๊บเดียวงวดแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ใช้ไฟแรงไปเลยพี่แป๊บเดียวงวดปุ๊บถ้าดูน้ำกลัวน้ำมันจะแห้งไปพี่เติมน้ำเลย แล้วเดี๋ยวพอตอนมันจะสุกอ่ะเขาเรียกว่าดงข้าวใช่ไหมเราก็ค่อยเบาไฟลงแค่นั้นเองง่าย
ค่ะ
ๆมันเร็วมากเลยนะพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวเปิดดูดิ
อ
เห็นไหมื
ม
แล้วไม่มีติดนะพี่ดูได้เลย เนี่ยดูดิไม่ถึง10 นาที จะขึ้นแล้วข้าวเรา หมดไปเลยจ้ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าทำไปทำมาเอ๊ะกะไม่ถูกน้ำซุปมันหมดแล้วข้าวยังไม่สุกน้ำเปล่าได้เลยจ้ะเพราะมันเข้มข้นอยู่แล้วจ้ะ
ค่ะ
ใช่ไหมหรือใส่ผงปรุงรสเพิ่มไปก็ได้จ้ะถ้ากลัวจืด นี่ใกล้ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะดงมันนะ ให้มันบานให้มันสุกก่อนตอนนี้ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวจะให้มันบานมันเริ่มบานแล้วพี่ผมเบาไฟแล้วนะผมจะเป็นขั้นตอนการดงให้มันแห้งแล้ว
นี่ อ๋อ
นี่ผมเบาไฟแล้ว มันจะเริ่มได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราคนอีกสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมจะปิดไฟ
ค่ะ
เพราะว่าหม้อสุญญากาศเนี่ยมันปิดไฟมันก็ยังทำงานได้
ค่ะ
นึกออกไหม ปิดไฟมันก็ยังดงให้สุกได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สนะ
อ่า นี่ข้าวได้แล้ว
เข้าได้แล้วนะตอนนี้เสร็จแล้วนะอันนี้คือสุกแล้วเนี่ยแต่รอแค่แห้งคราวนี้เอาของที่เหลือใส่แล้วที่เราทำไว้
อื
คลุกไปเลย
ม
กุ้งแห้งอะไรเงี้ยคลุกไปเลย เอานะคราวนี้ ปิดฝาเราจะใช้ความเป็นหม้อสุญญากาศความพิเศษที่หม้ออื่นทำไม่ได้นะ
ค่ะ
มันเดือดเดือดไปก่อนให้มันเดือดไปนิดนึง แล้วปิดไฟเลย ปิดไฟฟับแบบนี้ไม่มีไฟแล้วนะ
อืม นี่ปิดแล้ว
แต่ตอนนี้พี่ดูควันที่ออก
นี่กำลังไล่
กำลังไล่ออกแป๊บเดียวเดี๋ยวควันมันจะหยุด มันจะหยุดเลยพี่มันจะเหมือนโดนล็อกเลยพี่ดูเลยนะนี่คือมันจะทำให้มันเป็นสุญญากาศด้วยตัวมันเอง
อือฮึ
ตอนนี้ควันที่ออกมาคือมันไล่แรงดันส่วนเกินอยู่ ปื๊ดเนี่ยค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปปั๊บ มันจะเหมือนมันล็อกให้เป็นสุญญากาศซึ่งพอมันเป็นสุญญากาศภายในอ่ะมันเหมือนการซูวีที่เชฟเขาทำกันอ่ะเอาเนื้อสัตว์ไปใส่ถุงสุญญากาศแล้วก็ให้อุณหภูมิต่ำๆ
ค่ะ อืม
ตอนนี้หม้อนี้กำลังซูวีข้าวให้เราอยู่
ค่ะ
มันเลยทำให้ได้ข้าวที่หอมนุ่มและอร่อยกว่าปกตินี่คือเคล็ดลับสำคัญของหม้อใบนี้ฉะนั้นปิดใบนี้ทิ้งไว้เนี่ยไม่มีควันไม่มีอะไรออกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืมควันไม่ออกแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วล็อกไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่นี่
อืม
น่ากินไหมอ่ะน้องไมค์ชิม
นี่ค่ะ
อ่ะไมค์ตักได้เลยข้าวอบญี่ปุ่นมันจะแบบแฉะๆหน่อยนะจะอย่างนี้แต่มันไม่แฉะนะคุณผู้ชมมันแค่ดูเหมือนจะแฉะแต่มันไม่แฉะ
อือหือ มุละหอม
โคตรเป็นเม็ดเป็นตัวมากเลย อร่อยโคตร
อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ข้าวนุ่มๆโอ้โห
ข้าวเป็นตัวแล้วมันมีรสชาติของหอยอะไรอยู่เต็มเลยอะ
อืม
เนี่ยพี่หอยเห็นไหมหอยผมก็ยังเป็นตัวอยู่
อืม อืม อุ๊ยอร่อย
อร่อยพี่หม้อนี้ใครที่เป็นสายข้าวอบนะชอบไปฮ่องกงนะไม่ต้องไปเลย
อืม
ซื้อหม้อนี้จบเลย
ทำกินเองค่ะ
อบอร่อยเลยน่ากินสุดๆ
แล้วก็กลิ่นหอมแบบหอมเลยอ่ะเนี่ย
ใช่แล้วก็พริกไทยหน่อย จบละ คนญี่ปุ่นเขานิยมใช้พริกไทยดำนะที่ผมไปอ่ะ
อืม
ก็ทำไปก่อนเราไปกินมาเราได้อะไรมานะ
ค่ะ
เราเห็นเทคนิคอะไรเราก็เอามาแบ่งปันกันก่อน
นี่
ข้าวอบหอยนางรมน่ากินขนาดนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วใครที่สนใจสินค้าเครื่องครัวที่ผมใช้นะครับหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆผมมีพิกัดอยู่ที่ใต้โพสต์ครับ